สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนทำบลูเบอร์รี่ชีสเค้กค่ะ ชีสเค้กนุ่มละมุนละลายในปาก รสชาติหวานน้อยนะคะ ทานแล้วจะต้องติดใจทุกคนแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนค่ะ วัตถุดิบสำหรับแยมบลูเบอร์รี่ก็จะมีบลูเบอร์รี่ค่ะ น้ำเลมอนและน้ำตาลทรายค่ะ ต่อไปจะเป็นวัตถุดิบของชีสเค้กค่ะ ส่วนผสมของชีสเค้กก็จะมีแป้งเค้กค่ะ ไข่แดงค่ะ ใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สามฟองนะคะ นมสดค่ะ เนยสดรสจืดค่ะ และครีมชีสค่ะ ส่วนผสมของไข่ขาวนะคะ ก็จะมีไข่ขาวค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเลมอนค่ะ ที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือเค้กวานิลาค่ะ ใช้เป็นสูตรชิฟฟ่อนเค้กหรือว่าสปันเค้กก็ได้ค่ะ ในคลิปนี้จะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ แต่ว่าจะแปะสูตรไว้ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปค่ะ เริ่มแรกเรามาทำแยมบลูเบอร์รี่ก่อนค่ะ ใส่บลูเบอร์รี่ลงไปในภาชนะค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นก็เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เปิดไฟจนกระทั่งน้ำตาลค่อยๆละลายนะคะ พอน้ำตาลเริ่มเดือด บลูเบอร์รี่ก็จะอ่อนตัวลงค่ะ ตั้งไฟจนกระทั่งบลูเบอร์รี่และน้ำตาลละลายแล้วก็เดือดนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำเลมอนค่ะ ปล่อยให้เดือดต่อประมาณหนึ่งนาทีค่ะ แล้วก็ปิดไฟค่ะ พอครบหนึ่งนาทีแล้วก็ปิดไฟค่ะ แล้วก็พักส่วนของแยมบลูเบอร์รี่ไว้ให้เย็นก่อนนำไปใช้ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเตรียมทำชีสเค้กนะคะ ต้มน้ำให้เดือดจัดค่ะ แล้วก็เทใส่ในถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตุ๋นเนยนมแล้วก็ชีสค่ะ ใส่ภาชนะที่ใหญ่กว่านะคะ ซ้อนลงไปค่ะ จากนั้นก็เทครีมชีสค่ะ ตามด้วยเนยสดจืดค่ะ แล้วก็นมสดค่ะ เราจะตุ๋นสามส่วนนี้นะคะ ให้ละลายเข้ากันดีค่ะ อาจจะนำไปตั้งไฟก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช้วิธีตุ๋นแบบนี้ แต่ก็ให้ใช้ไฟอ่อนค่ะ คนจนส่วนผสมละลายเข้ากันดีและเนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นเราจะใส่ไข่แดงค่ะ ใช้ไข่แดงนะคะ จากไข่ไก่เบอร์สองค่ะ สามฟอง จะใส่ทีละหนึ่งฟองหรือว่าจะใส่ทีเดียวสามฟองก็ได้นะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คนส่วนผสมของครีมชีสและไข่แดงให้เข้ากันนะคะ พอเราคนส่วนผสมของครีมชีสและไข่แดงดีแล้วต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะ นำแป้งเค้กค่ะ ใส่ลงบนที่ร่อนนะคะ จากนั้นก็ร่อนแป้งเค้กค่ะ ลงในส่วนผสมของครีมชีสและไข่แดงที่เราทำไว้นะคะ พอร่อนเสร็จแล้วก็ให้ใช้ตะกร้อมือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งนะคะ จากนั้นก็ให้พักส่วนผสมนี้ไว้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตีไข่ขาวกันต่อ ไข่ขาวนะคะ ใช้จากไข่ไก่เบอร์สองค่ะ จำนวนสามฟอง ตีด้วยความเร็วปานกลางค่อนไปทางสูงนะคะ ตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นใส่น้ำเลมอนค่ะ ถ้าไม่มีน้ำเลมอนก็ใช้เป็นครีมออฟทาท่าหรือน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะทยอยใส่น้ำตาลทรายค่ะ เราจะแบ่งใส่น้ำตาลทรายจำนวนสามครั้งค่ะ ตีด้วยสปีดปานกลางค่อนไปทางสูงนะคะ แล้วแต่กำลังเครื่องตีของใครด้วยค่ะ ถ้าใช้สปีดเร็วเกินไป ก็อาจจะทำให้ไข่ขาวแข็งเกินนะคะ เราจะตีไข่ขาวให้มีสีขาวนวลและตั้งยอดอ่อนค่ะ จากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำ สามสิบ วิเพื่อตัดอากาศค่ะ หลังจากตีไข่ขาวเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไข่ขาวส่วนหนึ่งค่ะ ไปผสมกับส่วนผสมของครีมชีสและไข่แดงที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จนได้เนื้อเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้นำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ในไข่ขาวที่เราตีไว้นะคะ เทใส่ทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราใช้พายนะคะ คนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หรือถ้าใครสะดวกใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะ ในขั้นตอนนี้ให้เราทำด้วยความเบามือนะคะ ตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอได้แล้วก็นำไปเทใส่พิมพ์ค่ะ ปูกระดาษไขที่พิมพ์นะคะ ด้านล่างและด้านข้างด้วยค่ะ นำเค้กวานิลานะคะ ใส่ลงไปในพิมพ์ด้านล่างค่ะ ตามด้วยบลูเบอรี่ที่เราทำไว้ในขั้นตอนแรกค่ะ วางแยมบลูเบอรี่บนเค้กวานิลาให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นก็เทส่วนผสมของชีสเค้กลงไปค่ะ ใส่ส่วนผสมของชีสเค้กลงไปบนบลูเบอรี่นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปเข้าอบค่ะ เราจะอบแบบรองน้ำนะคะ กระแทกพิมพ์ สองสาม ครั้งค่ะ ก่อนเข้าอบเพื่อไล่อากาศ จากนั้นก็ใส่น้ำร้อนลงในถาดค่ะที่รองอบนะคะ ใส่น้ำร้อนให้สูงประมาณหนึ่งเซนของพิมพ์เค้กนะคะ ถ้ากลัวว่าน้ำจะซึมเข้าพิมพ์เค้กก็ให้ใช้ฟอยล์หุ้มพิมพ์เค้กไว้นะคะ จากนั้นก็นำเข้าอบค่ะ ในช่วงแรกของการอบนะคะ ให้เราอบด้วยอุณหภูมิไฟบนล่าง สองร้อยยี่สิบ องศาค่ะ ใช้เวลา ห้า นาทีนะคะ หลังจากครบ ห้า นาทีแล้วให้เราเปิดประตูเตาค่ะ แง้มออกนะคะ เพื่อให้อุณหภูมิลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาค่ะ แล้วก็อบต่ออีก หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาทีนะคะ หรือจนกระทั่งสุกค่ะ ค่ะ เค้กสุกออกมาแล้วนะคะ จะเห็นว่าหน้าแตกนิดนึง เพราะว่าช่วงแรกค่ะ ที่ให้อบอุณหภูมิ สองร้อยยี่สิบ องศา ห้า นาทีนะคะ แต่เราอบเกินเวลาค่ะ หน้าก็เลยแตกอย่างที่เห็นนี้นะคะ แต่ไม่เป็นอุปสรรคกับรสชาติค่ะ รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดึงกระดาษออกนะคะ แล้วก็มาดูเนื้อเค้กกันค่ะ เนื้อเค้กด้านข้างเนียนน่ารับประทานมากค่ะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาคว่ำเค้กกันนะคะ ค่ะ ใช้กระดาษแปะด้านบนนะคะ แล้วก็คว่ำเลยค่ะ แล้วก็ดึงฐานออกนะคะ แล้วก็ดึงกระดาษที่รองอบออกค่ะ จากนั้นค่ะ ใช้จานมาประกบแบบนี้นะคะ หน้าเค้กไม่หลุดลอกออกมานะคะ แล้วตัวเค้กก็ไม่ยุบด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับบลูเบอร์รี่ชีสเค้กของเราสวยงามน่ารับประทานค่ะ เสียดายหน้าแตกไปนิดนึงนะคะ แต่รสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวจะตัดเค้กให้ดูนะคะ ใช้มีดกดลงไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เค้กมีความนุ่มมากเลยนะคะ รับรองว่าอร่อยนุ่มละมุนละลายในปากแน่นอนค่ะ ค่ะ เรามาชิมเนื้อเค้กกันค่ะ เค้กมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ละลายในปากค่ะ รสชาติไม่หวานมากนะคะ บลูเบอร์รี่ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็เข้ากันดีกับชีสเค้กมากเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ สูตรนี้ทำง่ายและอร่อยมากเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรจากช่อง Cooking Tree ค่ะ ต้องขอบคุณสูตรเค้กอร่อยๆนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ